มาจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มาเริ่มถักไหมพรมกัน เฮ็ดแบบนี้เด้อจ้ะ นี่ นี่ นี่พันมาแบบนี้ แบบนี้จ้ะ นี่ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นบ่วง แต่ว่าเฮาบ่ทันได้อันนั่นเนาะ เฮาก็เอาเข็มมาสอดนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะแบบนี้จ้ะ ถักได้ ถักลงสาม แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง หนึ่ง ถักโซ่สามอีก เอ้ย ถักหลักสาม สาม แล้วก็ถักหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม บัดนี้ก็นับเบิ่งบัดนี้นะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเด้อค่ะเด้อ แล้วเราก็มาดึง ดึงให้แน่น ดึงให้แน่น เราก็มาตักพี้เลยจ้ะ นี่ ตักลงนี้เลย หนึ่ง สอง สาม นี่ เราก็มาตักนี่จ้ะ นี่ สาม หนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว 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 แป๊บนึง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อันหนึ่ง สอง สาม ตักแบบนี้เลยจ้ะ ตักไปเรื่อยๆ ตักไปเรื่อยๆ ให้ได้ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ หนึ่ง สอง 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 แบบนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ แล้วก็มาตัก ตัก ตักไปเรื่อยๆ จ้ะ ตัก ตักไปเรื่อย จนว่าครบละ จนว่าพอว่าเฮา พอ กะว่าพอดีกับตัวเฮาน่ะเนาะ เฮาก็หยุด เฮาก็มาถัก เฮาอยากได้ยาว เฮาก็ตักต่อ ตักต่อแบบนี้นะคะเนาะ อยากได้ยาว เฮาก็ต่อลงมา เฮาอยากสลับสีก็สลับได้ แต่ว่ายายแบบอันนี้ชายเสื้อเนาะค่ะ อันนี้ชายเสื้อ อันนี้ก็ปลายแขน นี่ค่ะ ปลายแขนเฮ็ดแบบนี้ไหมจ๊ะ นี่เฮ็ดแบบนี้ ก็เลยเห็น บ่อยากสลับสีเกินไป มันลายเกินไปพี่น้อง มันลายเกินไปแม่จ๊ะ ลายคัก ก็เลยเห็นเฮ็ดสีดำล้วนไปเลยนะ ดำล้วนไปเลย จักนาทีแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ไปลืมเบิ่งนาฬิกาเดี๋ยวก่อน นาทีก็เกิน สอง นี่ก็ตักนี่จ้ะ นี่ ตักนี่ปุ๊บ ตักนี่ปุ๊บ มันก็ตักขึ้นมาเลยจ้ะ เห็นปะ ถูกละ กว่า หนึ่ง สอง สาม สามก็ได้ สี่ก็ได้ แล้วแต่จ้ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สอง สาม นี่ อันนี้ก็ตักอันนี้ หนึ่ง ตักลงเทื่อเดียวแล้วจ้ะ ตักลงเทื่อเดียวหนึ่ง ตักนี่หนึ่ง ตักนี่สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 แบบนี้นะจ๊ะ โอเคนะจ้า ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดกะถักนี่ละสลับสี ถักไปถักไปมันสิได้แบบนี้จ้ะ โอเคจ้า บ๊ายบาย